ย้ายต้นพริกเข้ามาในบ้านแล้วนะคะ ต้นพริกชี้ฟ้า ดกมาก ปลูกช้าหน่อย ตอนนี้ฟินแลนด์เริ่มหนาวแล้ว ยังไม่สุกเลย อันนี้ก็ปักชำ ผักแพรว ย้ายเข้ามาในบ้านแล้ว อันนี้น่าสงสารมาก มะระขี้นกไม่ไม่ออกลูกเลย ไม่รู้ว่าเหตุผลเพราะอะไร แต่รู้ว่า หอยทากไปกินเนี่ยราก ต้องเปลี่ยนใหม่หมดเลยเนี่ย ย้ายมาอยู่ข้างในบ้านนะคะ มะเขือ มะเขือก็ ปลูกช้าหน่อย ออกลูกนิดเดียว อืม ไม่ลูกโต อืม นี่ก็ปักชำ ปักชำ หอมเปรย์ ปักชำตะไคร้ สะระแหน่ นี่ค่ะไม่มีอะไรมากมาให้ดู ผลผลิตปีนี้ย้ายเข้ามาในบ้านแล้วนะคะ แต่พริกดกมาก ยังไม่สุก นี่ค่ะ คนไทยในต่างแดน ไปก่อนนะคะ สวัสดีนะคะทุกคน